วันนี้เรามาดูโหลทั้ง4ขนาดนี้นะครับ มาเริ่มที่ขนาดที่1เลยนะครับ ขนาดที่1นะครับ ความกว้างด้านหน้านะครับ8นิ้ว ความลึก4นิ้ว ความสูง6นิ้วนะครับ ก็จะปลาอยู่ได้อย่างสบายเลยนะครับ พื้นที่ว่ายน้ำเยอะมากเลยใบละ55บาทนะครับ ขนาดที่2ความกว้างด้านหน้า6ความลึก4นะครับ ตัวนี้จะได้สูง8นะครับ ก็ ไซส์นี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะใบละ55บาทเช่นกันนะ มาดูขนาดที่3กัน ความยาวด้านหน้า4ความลึก4ความสูง8นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะ ขนาดนี้เป็นขนาดที่นิยมใช้กันมากเลยนะครับ แบบนี้ก็คือใบละ45บาทนะครับ มาดูขนาดสุดท้าย ตัวนี้ ความกว้าง4ความยาว4ความสูงได้10เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหลที่สูงนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเลี้ยงปลากัดป่านะครับ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมทั้งหมด4ขนาดนะครับ ไว้วันหลังเรามาชมขนาดอื่นกันใหม่นะครับ ไปแล้วครับ